เลยพี่ ผมมีลูกมีเมียนะพี่นะ
เออก็ใช่ครับมีลูกมีเมียก็อยู่นิ่ง
มันเงียบผิดสังเกตแฮะ มาแล้ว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 
ช่วยด้วยครับ ตำรวจช่วยด้วยครับ ตำรวจ ตำรวจช่วยด้วยครับ
โอ้ย
ตำรวจ เออ
เงียบปืนปืน
ๆลงหนึ่งลงหนึ่งลงหนึ่งแตกหนึ่ง
ตำรวจ
อ๋อบุหรี่ตกแป๊บนึงครับ
เข้ามาผมมีตัวประกันอย่าเข้ามา เตือนแล้วเตื
ขอตัวนะครับแป๊บนึง บุหรี่ตก
อนแล้วเตือนแล้ว
ตายนะหาไม่
อย่าเข้ามานะอย่าเข้ามา อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาผมขอเตือนไปแล้ว จะไปไหน
เข้ามาเลย <chuckles> เข้ามาเลย
ไม่รู้ว่าแต่มีคนหนึ่งตายแล้วรู้แค่นั้นแหละรู้รู้แค่นั้นว่ามีคนหนึ่งตายแล้ว
อย่าเข้ามาอย่าเข้า
โอ้โฮ โจร โจรอิ
อย่านะ
โจร โจรอิหร่านเหรอวะเนี่ย โจรใต้เหรอ มีระเบิดด้วย
ท่านจะไปไหนของท่านเนี่ยท่านลงมานี่มา
จุดได้ ท่านมานี่ท่านลงมานี่เลยท่าน
เสร็จแล้วอะถ้า
ลง ลงไปเลยใช่ไหม ให้ผมลงไปเลยใช่ไหม?
ถ้าเด็ก ถ้าถ้าถ้าเด็กทำใน Division Service เสร็จแล้วอะบอกพี่เดี๋ยวพี่ไปให้ยศในดิสแหละ
ท่านอย่าอย่าอย่า
ถ้าท่านอยู่ไม่นิ่งเดี๋ยวท่านจะตายอะท่านรู้ตัวไหม
อย่าท่านอย่า <chuckles> ผม ผมไม่ได้ทำอะไรเลย เฮ้ย ช่วยด้วย ช่วยด้วย ตำรวจ ตำรวจช่วยด้วย ตำรวจ
ตำรวจไม่มีหรอก
อย่าตชดท่านตำรวจไม่มี
ตำรวจช่วย อย่าจับผมเลยพี่
ตำรวจไม่มีท่านตำรวจธรรมดาไม่เคยทำงานเลยมีแต่ตชดนี่แหละ
อย่าทำผมเลยพี่ <chuckles> อย่าทำผมเลยพี่
ฮะอะไรนะ ไอ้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 เดี๋ยวนะเดี๋ยวแป๊บนึงไอ้ไอ้คำว่าตำรวจธรรมดานี่คือเหมารวมไม่ได้ดีด้วยมั้ยเนี่ย
พี่
ก็ก็ เปล่าเปล่าเปล่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไหม
ไม่ใช่
อ๋อ
ไหนไหน
ไม่ใช่
โอเค
ตำรวจ ตำรวจไปไหนหมดอะ
เออก็สบายใจหน่อยท่านหมอบลงนะท่านยังไม่ถ้าท่านยังไม่อยากโดนกระสุนนะท่านผมแนะนำให้ท่านหมอบลง
ยิง ยิงผมเลยพี่ ผมพร้อมแล้ว ยิงผมเลย
เอาแล้วลูกเมียท่านล่ะแล้วลูกเมียท่านล่ะเอาฝังไว้ไหม
มันมาอยู่กับผัวใหม่ เดี๋ยวมันไปอยู่กับผัวใหม่เองแหละ
เฮ้ย
อ๋อผมอ๋อผมไม่เมียท่านนะผมเองอะ
อ๋อ เอาแสดงว่าเมียท่านมีชู้ดิ
ใช่ครับผมรู้นานแล้วเนี่ย
เออ
ผมจะเลิกกับมันแล้วนะ
เออแต่ผมไม่เมียเมียท่านก็เมียผมอะรู้ป่ะ
เฮ้ย
<laughs>
นี่ไง รถ เอ็น พี อาร์
<unintelligible>
ไหนไหนไหนทหารของท่านไปไหนทหารของท่านไปไหน
เอออ่าท่านล่ะ
เขาไปรับใช้ในหลวงอยู่ตอนนี้
ไม่
<chuckles>
อ้าว
ไม่เห็นทหารท่านเลย
ไปรับใช้ตะวันอยู่ รับใช้ตะวันอยู่ครับตอนนี้
นายกเป็นภาพเป็นตา
หนูด้านล่างก่อนเสียวเข้ามาก
อ่ะเห็นไหมครับทหารทหารก็ไม่ทำหน้าที่คุ้มกันท่านมีแต่เอ่อ เอส เอส ดีครับที่คอยคุ้มกันท่านตลอด
ไปเรียกเอสดีมาครับไปเรียกเอสดีมาครับ
ฮะ มีก็กับผมนี่ไงเนี่ย
อา คุ้มกันผู้ลงสมัครเลือกตั้งหน่อยครับ
อ๋อได้ครับวันไหนล่ะ
วัน วันที่เลือกตั้ง
ได้
วันเสาร์วันเสาร์
ถ้าว่างนะ เอ้ยท่าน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 ถอดได้ไงอ่ะ
เอ้ยท่านถอดได้ไง ท่านถอด
ฮะ
เฮ้ย
ได้ไงถอดได้
เฮ้ย <chuckles>
คงไม่ใช่ละ
<chuckles> มัน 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 มันถอดเองครับ
น่าจะไม่ใช่ละ
ไม่ ผมหายใจไม่ออก
มันมีม็อด
ขอถอดขอถอด ขอถอนหายใจแป๊บหนึ่ง ผมโดดลงข้างล่างได้ไหม?
เอ้ยไปไหนเนี่ยท่าน
ท่านโดด ท่านตาย
โร roleplay roleplay เดี๋ยว ๆ แป๊บหนึ่งนะ
ไม่ได้ไม่ได้ท่านไม่ได้ไม่ได้ผมบอกให้มอบ
ขอ ไม่ ๆขอ
โอ๊ย
ขอ ขอ ขอเปลี่ยน เปลี่ยนฐานแป๊บหนึ่ง
ไอ้เหี้ยผมโดนยิงผมโดนยิงไอ้เหี้ยผมโดนยิง
ขอเปลี่ยนฐานแป๊บหนึ่งนะครับ
เอ้ย
ที่มาแล้วกูโดนยิงแต่กูยังไม่ตาย
น่าจะทีนี้นะ คิดไหนวะ
ช่วยกูด้วยช่วยช่วยด้วยครับ
ท่านครับ ถ่านใช้ไม่ได้แล้วครับท่าน
เดี๋ยวนะ อ๋อตอนนี้เอ่อเห็นคนหนึ่งชิดข้างบนแล้วน่ะแต่ว่าผมยิงตายไปแล้วแต่ว่าตอนนี้เอ่อคือต้องการ bleeding เพราะว่าเย่น่าจะเอาไม่ไหว
จริงเหรอผมเดินไม่ได้ผมเดินไม่ได้
ชิบหายแล้วตอนไปแล้วไอ้สัตว์ยิงทิ้ง
ท่าน ช่วยด้วย
ยิงทิ้ง
ช่วยด้วย ช่วยด้วย ตำรวจ ตำรวจช่วยด้วย ตำรวจ
ได้
ตาย
เอาเอาตายเอาเรียบร้อยตาย
อ้าวนี่ไงเราหนีเลยเราหนีเลยเราทำสำเร็จแล้วเราหนีเลยเราหนีเลย
หนีได้อะไรอ่ะ ไปครับถอนกำลังอะไรอ่ะ ผมจะบอกว่าพวกอ๋อ ผมจะบอกว่าพวกผมคือเอ่อ
ท่าน ท่าน
God Army ครับ
ปัดอาร์มี่
เอ่อพวกผมคือ God Army ครับแต่วันนี้ไม่ได้บุกยึดเอ้ยแต่ว่าวันนี้ไม่ได้บุกยึดโรงพยาบาล วันนี้บุกยึดเอ่อสส
ยกมือยกมือยกมือ
วันนี้บุกยึดสส
โอ้ กูลืมกด save ปืนกูลืมไปกูลืมกด save ปืน ทำอะไรลง
ไอ้เหี้ยกูกูขึ้นมาก่อน กูด้วย
กูลืมเปิด save ปืน
ขึ้นมาก่อนเดี๋ยวกู ตีตัวให้ผมเลยก็ได้
ค่อนข้างที่ดีเลยอะ
ช่วยผมด้วย ตำรวจช่วยผมด้วย
ตำรวจช่วยไม่ได้เพราะท่านตำรวจมันตำรวจไม่ได้ผมไหน
ตำรวจช่วยผมด้วย
ตำรวจช่วยท่านน่าจะไม่มีแล้วแหละเพราะว่าท่านไม่ได้สำคัญอะไรกับพวกเขาแล้ว
ใช่ท่านไม่ได้สำคัญอะไรกับพวกเขาแล้วท่านมันก็
ท่าน
เออ
แค่ไอ้สอสอ
ใช่ครับและท่านก็ไม่ได้แล้วท่านและและท่านก็ไม่ได้สำคัญอะไรกับเมียท่านแล้วด้วย
ตำรวจ อ้าว ทำไมอะ
เพราะเมียท่านคือเมียผม
เออ เมียท่านคือเมียผม
เฮีย
เย็ดเข้
วัดจัด
โอ้ เธอขมปี๋
ลาซ่าครับ อันคือยังไง ตัวประกัน ตัวประกันลีหรือ something I I don't know
ตัวประกันตายครับ
อ๋อแต่ประกันตายครับ
โอเค
แต่ประกันโดนผมยิงตายคามือเลย
เอ่อแฟไอลืมชื่อแฟรงก์เฟิร์สรอดอยู่แต่น่าจะเขาเรียกว่าอะไรอะ
เฮ้ยผมยังไม่ได้ปืนเลยเดี๋ยวผมขอรีตัวก่อน
น่า แฟรงก์เฟิร์สน่าจะบาดเจ็บหนักน่าจะหน้ามืดเร็วๆนี้แหละ
ได้เลยได้เวลาเอาจริงแล้วตัวประกันของเราชาวตาลีบัน
เออ ผมมีอะไรอยากถามครับ
บิงถามคำไหนเพื่อน
เดี๋ยวเจออาบังจริง
ผมมีอะไรจะถามครับอันนี้คือเรามาร้อยแล้วเอยอันนี้คือเรามาเอ่อลาดตระเวนหรือว่าเราหรือว่าเรามา ซี คิว บี ครับเริ่มไม่มั่นใจแล้ว
ทุกอย่างครับที่เป็นเอ่อทุกอย่าง
โอเคครับทุกอย่าง
อย่าง ทุกอย่าง
ช่วยด้วยครับ ถ่านหมด
เอาเวน
ถ่านไม่มีถ่านเปลี่ยน
ทั้งอะไร ดึงผมมาเลยได้หมดแล้วตอนเนี้ยดึงผมมาเลยผมพร้อมที่จะไปจับตัวประกันแล้วมอบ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 ไม่ไม่ผมไม่ใช่นักเรียนผมเป็นโจรปิงผิดแล้วเดี๋ยวผมจะลาดิโม
อ้าวแล้วผมล่ะ
มาแล้วเอาจริงกูอีกแค่เนี้ยแกต้องชำระแกเจอฉันแน่โดนเย้งโกรธมากฉันโกรธมากฉันจะเซ็กโคตรแก
ไอของผมไม่ต้องแล้วผมออกละเพราะว่าเน็ตแม่งไม่ไหวว่ะ
มาเลย
อยู่แป๊บเดียวแม่งหลุดเลย
ประกันตัวคนเดียวไหนมันจะโหดแค่ไหนกันเชียววะ
ท่านสสยังอยู่นะสสนะ
อันสอตายไปแล้ว
โอเคครับท่านสสตายแล้วอ้าวภารกิจนี่สสตายแล้วกลับบ้านถ้าเรา
อันนี้เรา
ถ้าสรุปเราจับสสมาทำไม
เดียวกันลาดตระเวนเดี๋ยวผมจะเป็นคนสร้างสถานการณ์นี่เองแมนอาพีจีนะ
ท่านส ส
สสสสโดนเมียเรียกแล้ว
ใช่ครับเพราะว่าท่านสสกำลังมาเคลียร์กับเมียอยู่ ที่เมียท่านสสที่เมียผม
ตรงไหนวะ กูมองไม่เห็นมันอยู่อีกด้านนึงของกูได้ ไม่บอกเลยว่าอยู่ทางไหน เคสปืนโดนยิงเลย
ไปนอนละ I go to sleep
I am go to sleep bro.
โอเคอืม see you again แล้วกันนะ ไปแล้วครับทุกคนโชคดี วันเลือกตั้งอย่าลืมเลือก พรรคไทยเปลี่ยนไทย
พรรคก้าวไกลครับไปเปลี่ยนไทยผมไม่สน
โอเคครับรู้เรื่อง
ผมไปแล้วผมก็ต้องไปนอนเหมือนกันวะ
ใช่เราจะปิดรัฐสภาชุดนี้ ไปครับคุณทอตะขอให้โชคดี ครับผม
ฮัลโหลครับครูครูเลิกยิง ครูเลิกยิง grenade launcher ได้ไหมครับ
Roleplay
โอ้
Roleplay
โหเราแทนที่จะให้ภารกิจลาดตระเวน
แล้วโจรหาย
คุณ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 มานี่คุณมานี่
แล้วโจรหายไหนอะครับครู
คุณมานี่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 เพราะผม ไอ้นั้น บัก
แล้วครูครูโจรหายไปไหนครับ
โดน อาร์ พี จี ยิงนะ
ผมผมผมเก็บคนเดียวหมดเลย เขาเขาลงมาบันไดพอดีอะ
ตัวประกันผมเดินขึ้นไปบันไดหาไม่เจองง
ตัวประกันผมเหมือนเขาจมกับพื้นนะฮะ มาพัดก่อน <chuckles> เอา อาร์ พี จี อะ
อืมคุ้มถุงเลย ใครมันเอาถุงเข้าเข้าออกออก โอเคครับ เออ